จะยินดีมากถ้าจะมีเวลา ซึ่งจะเป็นคนพูดคนสุดท้ายและเป็นคนนำเสนอคำแถลงสรุปสุดท้ายในเรื่องนี้ขอเชิญ ท่านทูต วีรชัย พลาศรัยขอบคุณท่านประธาน ท่านประธาน สมาชิกผู้มีเกียรติของศาลข้าพเจ้าขอสรุปโดยการย้อนกลับมาถึงผู้หนึ่งค่านิยมซึ่งเป็นหลัก ของแนวทางของประเทศไทยในการที่ เป็นอยู่ในปัจจุบันและในการพิจารณาตั้งแต่ครั้งแรกนั่นก็คือเรื่องของความคงเส้นคงวา หลังจากนั้นข้าพเจ้าจะพูดถึงค่านิยมอีกอันหนึ่งซึ่งสำหรับเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดในแง่ของตำนานของคำพิพากษาปี 1962 นั่นก็คือเสียงและภาพและก็ความสิ้นสุด ท่านประธาน อันดับแรกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีความคงเส้นคงวามาตลอดในการยืนยันว่าปัญหาของ เขตแดนเนี่ยอยู่นอกเหนือขอบเขตของการพิพากษาการพิจารณาในปี 1959 และศาลในปี 1962 ก็ไม่ได้ตัดสินในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของที่คู่ความที่ต้องตกลงเรื่องนี้กันเอง ในแง่ของปัญหาของเขตแดนเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องในการพิจารณาความครั้งแรกนะนั่นก็คือการพิสูจน์เรื่องของอำนาจอธิปไตยเหนือปราสาทเนี่ยเราก็มีความคงเส้นคงวาใน สิ่งที่เราอ้างอิงถึง เกณฑ์ของสนธิสัญญาเรื่องเส้นสันปน้ำซึ่งเราก็ได้ยืนยันมาตลอดและกัมพูชาก็ไม่ได้โต้แย้งในประเด็นนี้ในกระบวนพิจารณาครั้งแรกในสิ่งที่เรียกว่าแผนที่ภาคผนึกหนึ่งเนี่ยแสดงขอบสันปน้ำ เราก็มีความคงเส้นคงวาในเรื่องว่า เส้นสันปน้ำเนี่ยทำให้ปราสาทได้อยู่ฝั่งไทยเพราะฉะนั้นเราก็ได้ไม่เห็นด้วยและยังคงไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาในปี 1962 แต่เราได้รับแล้วก็ปฏิบัติตาม เราก็ยังยืนยันว่าคำขอตีความเนี่ยไม่ใช่วิถีที่ดีที่สุดในการที่จะดัดแปลงสิ่งที่ได้ตัดสินไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ร้องขอให้ศาลทำเช่นนั้น เราก็ยังมีความคงเส้นคงวาตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมปี 1962 ในท่าทีของเราในแง่ของขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่พิพาทเดิมหรือบริเวณปราสาทในแง่ของความหมายของคำพิพากษาสำหรับประเทศไทยเองนะมีหลักฐานแสดงมาตลอดเรื่องของเส้นตามมติครม.ใน การพิจารณาครั้งนี้ประเทศไทยก็ได้ยื่นสิ่งนี้ให้แต่ศาลตั้งแต่แรกในวันแรกแล้วก็ยังมีหลักฐานมากมายที่ บอกว่าศาล เส้นตามมติครม.เนี่ยก็สอดคล้องกับสิ่งที่ กัมพูชาอ้าง ที่ปรากฏอยู่ใน ภาคผนวก 66C แล้วก็เป็นเส้นที่สอดคล้องกับ พื้นที่พิพาทครั้งแรกที่ ทั้งคู่ความและก็ศาลเนี่ยเข้าใจท่านประธาน เวลาเราดูอีกด้านหนึ่งของศาลเนี่ยสิ่งที่ท่านเห็นก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกัน นอกเหนือจากนิสัยของกัมพูชาที่ชอบแย่งหลักฐานของเราไปใช้กัมพูชา จุดยืนของกัมพูชาตั้งแต่ปี 1959 เนี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องของความไม่คงเส้นคงวามาตลอด เรื่องไม่คงเส้นคงวาตอนที่หนึ่งในการพิจารณาความครั้งแรกในกัมพูชาในปี 1959 ขอให้พิพากษาเรื่อง บูรณภาพเหนือปราสาทแต่ว่าใน มีนาปี 1962 ขอพิพากษาเรื่องเขตแดนและเรื่องสถานภาพทางกฎหมายของแผนที่ภาคผนวกหนึ่งไม่น่าประหลาดใจเลยศาลปฏิเสธ เรื่องไม่คงเส้นคงวาตอนที่2ในปี 1959 เป็นต้นมาถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราพูดถึงเรื่องของกัมพูชา2อย่าง อันหนึ่งคือกัมพูชาแรกที่เราเห็นในอดีตและกัมพูชาในปัจจุบันซึ่งอันหลังนี่เนี่ยแตกต่างจากอดีตโดยสิ้นเชิงเลยยกตัวอย่างเช่นกัมพูชาในปี 1959 เนี่ย ยื่นแผนที่ภาคผนวกหนึ่งให้ศาลแต่ในวันนี้เนี่ยเป็นอีกฉบับหนึ่งซึ่งมีเส้นแบ่งเขตแดนที่แตกต่างไปกัมพูชาเนี่ยยืนยันข้อเท็จจริงนี้เมื่อวานนี้เองแต่ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเส้นใดกันแน่ที่อยากจะให้ศาลดูแล้วก็รับรองในสิ่งที่ขัดแย้งกับคำพิพากษาในปี 1962 กัมพูชาในปี 1959 เนี่ยพึ่งเส้นซึ่งตามสิ่งที่เข้าใจเนี่ยเป็นเส้นสันปนาจริงในการที่พิสูจน์ว่า ปราสาทเนี่ยอยู่ฝั่งกัมพูชากัมพูชาในวันนี้เนี่ยพึ่งเส้นเทียมที่จะพิสูจน์ว่า เส้นแบ่งเขตแดนอยู่ที่ใด กัมพูชาในปี 1959 เนี่ยอ้างข้อโต้แย้งเนี่ยจากเส้นที่ได้มาจากผู้เชี่ยวชาญของตัวเองในตอนนี้เนี่ยเขาใช้เส้นซึ่งแย่งไปจาก รายงานของผู้เชี่ยวชาญไทยในปี 1961 แล้วก็เบี่ยงเบนไปจากกับวัตถุประสงค์เดิมและมีการปลอมแปลงจนทั้งจำไม่ได้ กัมพูชาในปี 1959 โต้แย้งว่าเส้นตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ยแสดงสันปันน้ำซึ่งใช้ในกรณีนี้ก็คือ ตามภาคผนวก 66C ซึ่งในวันนี้กัมพูชาก็ปฏิเสธในสิ่งนี้แล้วก็อ้างถึงว่ามันเป็นเรื่องของแค่ เส้น สันปันน้ำแล้วก็ถูกคัดค้านเพราะว่ามันกระทบข้อเรียกร้องใหม่ของกัมพูชาในเรื่องของ ดินแดนพิพาทที่ใหญ่ขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธตามอำเภอใจว่าจะใช้เส้นใดกันแน่ รายงานของผู้เชี่ยวชาญประเทศไทยเนี่ยก็ต้องไป พิจารณาว่ามันถกเถียงเรื่องอะไรกันแน่ไปถึงเรื่องความไม่ ชัดเจนของวิธีที่จะถ่ายทอดเส้นบนแผนที่ใหม่ของกัมพูชาซึ่งทำให้น่าอับอายเป็นยิ่งนักเรื่องดำเนินต่อไปอีกกัมพูชาในปี 1962 และ 963 เนี่ยยอมรับ อย่างเป็นทางการในความพึงพอใจของเส้นตามมติครม.ของไทยดังเห็นได้จากรั้วลวดหนามและก็ป้ายในทุกวันนี้กัมพูชาไม่ยอมรับในสิ่งนี้ว่ามีอยู่จริงจนทั้งปี 2007 กัมพูชาในปี 1963 โดยผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยกล่าวว่าในตอนนั้นว่าความแตกต่างระหว่างเส้นของมติครม.กับสิ่งที่อ้างใน คดีแรกคือเส้นตามภาคผนวก 66 4 เนี่ยแตกต่างกันเพียง 2 เมตร 2-3 เมตรไม่มีความสำคัญและเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยกัมพูชาในวันนี้เนี่ยกลับมาถึงศาลไม่อ้าง ไม่เรียกร้อง 2-3 เมตรแต่ว่าอ้างพื้นที่ 4.5 ตารางกิโลเมตร ความไม่ คงเส้นคงวาตอนที่ 4 ข้อที่ 3 คือมันซ้ำเดิมอีกในรอบในการพิจารณาครั้งนี้ข้อเรียกร้องเนี่ยก็เปลี่ยนไปอีก ในปี 2011 เนี่ยขอให้ศาลตีความวรรค 2 ของข้อบทปฏิบัติการในวันนี้ขอให้ตีความทั้งวรรค 1 และวรรค 2 แล้วก็ความเชื่อมโยงของทั้งสอง กัมพูชาในเมษายนปี 2011 เรียกร้องเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนบนแผนที่ภาคผนวก 1 แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขามุ่งเน้นเฉพาะเส้นตรงบริเวณพื้นที่ที่มี เป็นพิพาท ในคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเขาบอกว่าอันนี้มันไม่เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันในกรณีพิพาทในแง่ของขอบเขตและก็ความหมายของคำพิพากษาแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ อ้างอิงหนังสือที่ประเทศไทยตีพิมพ์มาตั้ง 50 ปีแล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องอื่นนั่นก็คือ ข้อเรียกร้องของไทยอันนี้จินตนาการของกัมพูชาเนี่ยเป็นสิ่งที่กลายมาเป็นข้อเรียกร้องของกัมพูชาเองซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคำพิพากษาในปี 1962 เลย เพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องด้านดินแดนในกัมพูชาก็ในคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรก็ อ้างแผนที่ในระหว่าง 3-4 ของภาคผนวก 49 ซึ่งปลอมแปลงขึ้นมาตาม คำให้การแก้ฟ้องของประเทศไทยในปี 1961 แต่ในขณะนี้เนี่ยเขาก็ ปิดบังในรอบแรกแล้วก็แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งในรอบที่ 2 อันนี้ทำให้เป็นที่น่าสับสนมากและสำหรับเราเองด้วยเช่นกันท่านประธาน กัมพูชาเนี่ยก็ยังอ้างว่าประเทศไทยเนี่ยขอให้ศาลเนี่ยแก้ความผิดพลาดในอดีตแต่ลืมไปเลยว่ากัมพูชาเป็นคนนำคดีนี้ขึ้นศาลนะไม่ใช่ประเทศไทย กัมพูชาเองกล่าวหาประเทศไทยว่า ดำเนินมาตรการชั่วคราวตามคำสั่งวันที่ 18 กรกฎาคมปี 2011 เนี่ยแบบไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังไม่ได้ดำเนินการมาตรการในฝ่ายของกัมพูชาเองแต่ข้อเท็จจริงข้าพเจ้าจะต้องเน้นก็คือ เส้นแบ่งเขตแดนเนี่ยยังสงบราบเรียบ ตามคำสั่งศาลกัมพูชาก็จะ บอกว่ามันมีเรื่องในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์มีรายงานจากหนังสือพิมพ์แล้วก็มีจดหมายที่ เขียนมามากมาย ส่งไปให้ศาลตั้งแต่ปี 2011 และเพิกเฉยในโอกาสอื่นซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันนี้ก็รายงานเรื่องของประเทศไทยเนี่ย ปรากฏตัวอยู่อย่างถูกต้องและถูกต้องตามกฎหมายอีกฝั่งหนึ่งของเส้นตามมติครม.ก่อนที่กัมพูชาจะกล่าวอ้างเรื่องมีการรุกล้ำความไม่คงเส้นคงวาเนี่ยเป็นบทแย้งของเรื่องของความเสถียรภาพและก็ความยุติ ท่านประธานครับ ศาลในปี 1962 ภายใต้ขอบเขตของอำนาจศาล ก็ในตอนนั้นก็ได้ อยากจะยุติเรื่องนี้ในระยะยาวส่วนต้นของคำพิพากษาอ้างถึงหลักการของเสถียรภาพของความเป็นที่ยุติซึ่งอันนี้ก็มีความหมายจำเพาะซึ่งสามารถตีความในแง่ของข้อพิพาทแต่เพียงประการเดียวที่ยื่นต่อศาลในปี 1959 นั่นก็คืออธิปไตยเหนือปราสาท นอกเหนือจากขอบเขตของสิ่งนี้ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลหลายประการที่ปราสาทได้ตัดสินเรื่องของ อำนาจอธิปไตยความหมายที่แท้จริงของเสถียรภาพและความเป็นที่สิ้นสุดนั่นก็คือมิตรภาพอันยาวนานของสองประเทศความสัมพันธ์ซึ่งศาลใช้ก็คือปลอดจากความไม่มั่นความไม่แน่นอนปัญหาการเสียดสีและความตึงเครียดด้วยสิ่งนี้เนี่ยใน ข้อบทปฏิบัติการศาลก็ได้ตัดสินโดยเรื่องของในแง่ของข้อพิพาทประการเดียวเรื่องของ ทุกแต่ไม่พูดถึงเรื่องเส้นเขตแดนการให้เหตุผลนี้ก็คือ เส้นตามภาคผนวกหนึ่งเนี่ย เป็นส่วนของ ข้อตกลงตาม สนธิสัญญาและเป็นส่วนหนึ่งของมันแต่ว่าสิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่ศาล ตัดสินที่จะไม่พูดถึง คือศาลไม่ได้บอกว่าเส้นตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ยแทนที่สนธิสัญญาอันที่สองศาลไม่ได้บอกว่าเส้นแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเนี่ยเป็น แหล่งข้อมูลเดียวที่จะบอกว่าเส้นแบ่งเขตแดนอยู่ที่ใด อันที่สามก็ไม่ได้บอกว่าแผนที่เส้นภาคแผนในภาคผนวกหนึ่งเนี่ยแตกต่างไปจากเส้น สันปันน้ำและไม่ได้กำหนดว่าอะไรคือ หลักเกณฑ์ของ เส้นสันปันน้ำและก็ไม่ได้ปฏิเสธ ตามที่กัมพูชาพยายามจะทำให้ศาลเชื่อแต่ตั้งแต่ 2007 เป็นต้นมาเนี่ยก็พึ่งในสิ่งที่ศาลเนี่ยไม่ได้ พูดถึงในปี 1962 ในการที่จะเรียกร้องดินแดนในบริเวณปราสาทเนี่ยมากไปกว่าที่ได้พิจารณาในครั้งแรก ยกตัวอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ยปฏิบัติเรื่องสนธิสัญญาปี 1904 เนี่ย เอามาแทนที่ด้วยแผนที่ภาคผนึกหนึ่งโดยการที่จะอ้างเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ซึ่งแตกต่างไปจากเส้นสันปันน้ำเดิมหรืออะไรก็ตาม แย่ไปกว่านั้นเองกัมพูชาก็อ้าง เส้นภาคแผนที่ภาคผนวกหนึ่งซึ่งไม่มีในการพิจารณาครั้งแรกซึ่งก็ไม่เป็นที่ยอมรับใน โดยศาลในปี 1962 ซึ่งกัมพูชาพยายามจะทำให้ศาลเชื่อในวันนี้แล้วก็รายงานผู้เชี่ยวชาญของประเทศไทยและคุณมีรองได้แสดงให้เห็นแล้ว ว่ามันมีความเป็นไปได้สารพัดอย่างในการจะกำหนดเส้นจาก ภาคแผนที่ภาคผนวกหนึ่งบนผืนดินจริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องจุดอ้างอิงที่เลือกตามอำเภอใจซึ่งจะเลี่ยงได้ก็ต่อเมื่อการถ่ายทอดนี้เนี่ยเป็นไปตาม เจตนารมณ์ของนักทำแผนที่ก็คือตามแนวเส้นสันปน้ำจริง การ ถ่ายทอดเส้นในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องของการทำตามอำเภอใจ กัมพูชาบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำอย่างไงและถ้าทำในโลกของความเป็นจริงเนี่ยก็คงจะทำให้ มีกรณีพิพาทเกิดขึ้นอีกแทนที่จะคลี่คลายข้อพิพาทที่มีอยู่ในปัจจุบัน ในแง่นี้เนี่ย การกลับลำของกัมพูชาเนี่ย ครึ่งศตวรรษให้หลังเนี่ยในแง่ของการปฏิบัติตามคำพิพากษาของประเทศไทยเนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่ศาลในปี 1962 เนี่ยพยายามจะป้องกันนั่นก็คือความไม่แน่นอน ปัญหา การเสียดสีแล้วก็ความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ การที่จะให้ตามคำขอของกัมพูชาในวันนี้ก็จะเป็นการบ่อนทำลายเสรีภาพและข้อยุติตามที่ศาลในปี 1962 ได้ยกขึ้น ท่านประธานเราไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าสิ่งที่เป็นของเราอันเป็นผลของสิ่งที่ ศาลในปี 1962 ได้บอกว่าเป็นข้อตกลงตาม สนธิสัญญาระหว่างสยามและฝรั่งเศสอันเป็นและผลของคำพิพากษาปี 1962 หลักฐานได้แสดงเห็นว่านับตั้งแต่กรกฎาคม 1962 เนี่ยคู่ความได้มีความเข้าใจในเรื่องความหมายและขอบเขตของคำพิพากษาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของบริเวณและว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นไปตามคำพิพากษา 50 ปีให้หลังของเสถียรภาพและก็ ความเป็นที่ยุติอย่างไรก็ตามกัมพูชาตอนนี้ขอในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยเหตุผลแล้วก็เอาง่ายๆก็คือ ตีความเอาเองอ้างข้ออ้างใหม่แล้วก็ปลอมแปลงแผนที่แล้วก็ดัดกลุ่มข้อเท็จจริงเมื่อวานนี้กัมพูชาก็ยังชักนำศาลบอกว่าแผนที่ L7017 เนี่ยเป็นแผนที่ลับ และก็ตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวเปิดเนี่ยนะคือเป็นสิ่งที่บิดเบือนในสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ได้พูดยิ่งกว่านั้นเนี่ยกัมพูชาก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้เลย คำแถลงของประเทศไทยบอกว่าท่านเนี่ยไม่มีอำนาจศาลดังนั้นไม่มีมูลที่จะตีความคำพิพากษาปี 1962 ใหม่ คำร้องของกัมพูชาเนี่ย รับฟังไม่ขึ้นแต่อย่างไรก็ตามศาลในปี 1962 เนี่ยไม่ได้พิพากษาเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนในข้อบทปฏิบัติการผลที่ตามมาก็คือมันทิ้งสิ่งนี้ให้คู่ความต้องตกลงกันเองตาม สนธิสัญญาศาลไม่ได้กำหนดว่าขอบเขตของ ปราสาทอยู่ที่ใด ผลที่ตามมาก็คือว่า กรณีพิพาทเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนในปัจจุบันเนี่ยจะต้องทำ ตามคณะกรรมการเขตแดนร่วมภายใต้ ข้อตกลง MOU นั้นกรณีพิพาทนี้จะไม่สามารถยุติลงได้และอาจจะทำให้เลวร้ายลงอีกการที่เราจะไปอ้างถึงเส้นตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่งท่านประธาน มันเป็นความปรารถนาอย่างจริงใจของประเทศไทยที่จะยอมรับตำนานของ อดีตด้านอาณานิคมของเอเชียอาคเนย์ประเทศไทยและกัมพูชาก็มีอดีตเหล่านี้ร่วมกันแต่ก็ยังมีอนาคตร่วมกันอีกในแง่นี้เนี่ยการพิจารณาความในครั้งนี้ก็อาจจะมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สองคู่ความทั้งสองเนี่ยจะสามารถเป็นพี่น้องในชุมชนอาเซียนอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวภายใต้หลักนิติธรรมสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนี้ เป็นเรื่องของที่ต้องให้แน่ใจว่าคำพิพากษาปี 1962 เนี่ยจะต้องมีการบิดเบือนใน ไปเป็นอย่างอื่นและหลักนิติธรรมเนี่ยจะต้องมาก่อนสำหรับทุกคนเพื่อจะทำให้มีสันติภาพที่ยั่งยืน ท่านประธาน ข้าพเจ้าขอ ในคำแถลงสรุปสุดท้ายของประเทศไทยดังนี้ตามข้อ 60 ของ ข้อบังคับศาลในแง่ของคำขอตีความของราชอาณาจักรกัมพูชา และคำให้การด้วยวาจาและก็เป็นลายลักษณ์อักษรในแง่ของคำให้การและเป็นลายลักษณ์อักษรและวาจาของราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรขอให้ศาล ตัดสินและพิพากษาว่าคำขอของราชอาณาจักรเนี่ย ในการที่จะตีความคำพิพากษาวันที่ 15 มิถุนายน ปี 1962 ในคดีปราสาทพระวิหารระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาภายใต้ข้อ 60 ของธรรมนูญศาล ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยข้อนี้และผลที่ตามมาคือศาลไม่มีอำนาจพิพากษา ตามคำขอนี้และหรือคำขอนี้เนี่ยไม่สามารถรับฟังได้ หรือในด้านหนึ่งก็คือไม่มีมูล ที่จะให้ตามคำขอของกัมพูชาที่จะตีความคำพิพากษาและไม่มีเหตุผลที่จะตีความคำพิพากษาปี 1962 และ ตัดสินว่าคำพิพากษาในปี 1962 นั้นไม่ได้กำหนด โดยมีผลผูกพันในแง่เส้นแบ่งเขตแดนระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาและไม่ได้กำหนด ขอบเขตของปราสาท ท่านประธาน สมาชิกผู้ทรงเกียรติอันนี้ก็มาถึง ตอนสุดท้ายของข้อโต้แย้งจากประเทศไทยท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้แสดง ความชื่นชมขอความประทับใจอย่างสุดซึ้งของท่านทั้งหลายต่อท่านทั้งหลาย เราก็อยากจะขอ ขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ต่อจ่าศาล ต่อทีมงานจ่าศาลทั้งหลายรวมทั้ง ผู้ดูแล หอจดหมายเหตุแล้วก็ ล่ามทั้งหลายในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลอย่างเป็นมืออาชีพตลอด การพิจารณาความนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณ ขอขอบคุณ พระท่าน ศาล รับคำแถลงสุดท้ายที่ท่าน กล่าวในนามของประเทศไทยตามที่ศาลได้กล่าวไปในวันนี้เรื่องของการที่คำแถลงสุดท้ายของกัมพูชาอันนี้ก็มาถึง จุดสุดท้ายของการนั่งพิจารณาความพิจารณาคดี เรื่องของการ ข้าพเจ้าขอขอบคุณตัวแทนและทนาย ของทั้งสองฝ่าย ในการที่ นำเสนอในวันนี้ตาม แนวปฏิบัติข้าพเจ้าขอให้ตัวแทนของ สองประเทศยังคงอยู่ต่อไปที่จะได้เดี๋ยวเราจะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมตามที่ศาลต้องการ ด้วยถึงจุดนี้ข้าพเจ้าก็ให้ขอยุติการ นั่งพิจารณาคดี ตาม เรื่องคำขอตีความคำพิพากษาปี 1962 คดี ปราสาทพระวิหาร ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย ศาล ก็จะขอปลีกตัวไปพิจารณาแล้วก็จะประกาศ ผล คำพิพากษาในเวลาอันเหมาะสม ศาลก็จะไม่ขอ ข้อมูลอะไรอีกและก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้